วันนี้เราจะต่อที่การหาพจน์อื่นๆ พจน์กลางของการกระจายสัมประสิทธิ์ของพจน์ที่เราต้องการ ว่าต้องการ x กำลังสี่ y กำลังห้า หรือต้องการพจน์ที่ไม่มี x เราจะทำยังไงอ่ะข้อแรกเลย เราต้องการหาพจน์กลางของการกระจาย x กำลังสามบวก สอง y ทั้งหมดยกกำลังสิบสี่ ยกกำลังสิบสี่เนี่ย เวลาเรากระจายออกมาเนี่ย มันจะกระจายได้ทั้งหมดกี่พจน์คะจำได้ไหม กระจายออกมาได้ทั้งหมด สิบห้า พจน์ด้วยกัน เพราะนั้น สิบห้า พจน์ พจน์ที่อยู่ตรงกลางคือพจน์ที่เท่าไหร่ อันนี้คือเราต้องหาเองว่าพจน์ที่อยู่ตรงกลางหมายถึงพจน์ที่เท่าไหร่ ถ้ามีห้าพจน์ พจน์ที่อยู่ตรงกลางคือพจน์ที่สาม ถ้ามีหกพจน์ พจน์ที่อยู่ตรงกลางของเราจะมีสองพจน์ ก็คือพจน์ที่เท่าไหร่คะ พจน์ที่สามกับพจน์ที่สี่ใช่ไหม ถ้ามีเจ็ดพจน์ พจน์ที่อยู่ตรงกลางก็จะเป็นพจน์ที่สี่อ่ะ อันนี้ก็คือสังเกตได้ง่ายๆ คือเราสามารถจับมันบวกหนึ่ง ถ้าเป็นเลขคี่ก็จับบวกหนึ่งหารสองได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลขคู่เนี่ย มันก็จะมีสองพจน์กลาง ก็คือถ้ามีหกพจน์หารสองเหลือสาม ก็จะเป็นพจน์ที่สามกับพจน์ที่สี่ ถ้ามีเจ็ดพจน์บวกหนึ่งเป็นแปด แปดหารสองก็เหลือสี่ พจน์ที่สี่ก็จะเป็นพจน์กลาง เพราะฉะนั้นในที่นี้มีสิบห้าพจน์ พจน์กลางของเราก็คือพจน์ที่แปดนั่นเอง พจน์กลาง คือพจน์ที่แปดอ่ะเราก็หาเลย พจน์ที่แปด หาเหมือนเดิม มันเพิ่มเติมมาเมื่อกี้คือ เราต้องรู้ว่าพจน์กลางคืออะไร พจน์ที่แปด เราก็จะมี r เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็น n เลือกเจ็ด ก็คือสิบสี่ เลือกเจ็ด แล้วก็คูณด้วยตัวหน้ายกกำลัง x กำลังสามทั้งหมดกำลังสิบสี่ ลบเจ็ด แล้วก็คูณด้วย สอง y ทั้งหมดยกกำลังเจ็ดนั่นเอง กระจายออกมาได้อะไรคะ กระจายออกมา สิบสี่ เลือกเจ็ด สิบสี่ เลือกเจ็ดนี่ไปคิดเลขก่อน ทดเลขมาให้เรียบร้อยมันก็จะเป็น สิบสี่ แฟก ส่วนด้วย เจ็ด แฟก เจ็ด แฟก สิบสี่ แฟก ส่วน เจ็ด แฟก เจ็ด แฟก หาค่าออกมาได้ สามพันสี่ร้อยสามสิบสอง แล้วก็คูณด้วย x กำลังสามทั้งหมดกำลังเจ็ด ก็กลายเป็น x กำลังยี่สิบเอ็ด แล้วก็สองกำลังเจ็ดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด y กำลังเจ็ดนั่นเอง กดเครื่องคิดเลขได้นะ อันนี้คูณเสร็จเรียบร้อยมันออกมาเป็น สี่ สาม เก้า สอง เก้า หก x กำลังยี่สิบเอ็ด แล้วก็ y กำลังเจ็ด โอเค ง่ายไหม อันต่อไปต้องการหาสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสี่ y กำลังห้า x กำลังสี่ y กำลังห้า ตัวนี้กระจายเวลากระจายออกมามันกระจายได้กี่พจน์ เวลาเรากระจายออกมาตัวนี้จะกระจายได้ทั้งหมด สิบ พจน์ด้วยกัน เพราะเลขที่กำลังเป็นเก้าใช่ป่ะ n บวกหนึ่งก็นี่ก็เป็น สิบ พจน์ สิบ พจน์ จริงๆเราไม่ได้สนใจจำนวนพจน์ เราสนใจว่าแล้ว x กำลังสี่ y กำลังห้าเนี่ยมันเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ x กำลังสี่ y กำลังห้า ถ้าเกิดว่าไม่คิดอะไรมาก นับเอาก็ได้ ไม่ได้เป็นไร ก็คือ x มันจะไล่ตั้งแต่ x กำลังเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นพจน์ที่หกเรียงมา นี่มีหกตัวพจน์ที่หก ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าคิดนิดนึงอ่ะพจน์ที่เท่าไหร่อ่ะพจน์ที่เท่าไหร่เราก็ดูในรูปทั่วไปของเขาก็คือมันปกติมันจะต้องเป็น n เลือก r คูณด้วย x กำลัง r ใช่ไหม a กำลัง n ลบ r แล้วก็คูณด้วย b กำลัง r เพราะฉะนั้นเราก็เทียบเอาก็ได้ เทียบเอาในที่นี้มันก็จะเป็นเก้าเลือก r แล้วก็คูณด้วย สอง x ทั้งหมดยกกำลัง เก้าลบ r แล้วก็คูณด้วย สาม y ทั้งหมดยกกำลังเท่าไหร่คะกำลัง r ตอนนี้ต้องการอะไร ตอนนี้สิ่งที่ต้องการคือต้องการ x กำลังสี่ x กำลังสี่ มันก็จะออกมาเป็นเทียบเอาก็ x กำลังสี่ มันจะเท่ากับ x กำลังเก้าลบ r เพราะฉะนั้น r เท่ากับเท่าไหร่ เก้าลบ r ก็จะเท่ากับ สี่ r ก็จะเท่ากับ เก้าลบสี่ได้ ห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องการ r เป็นห้า r เป็นห้าในที่นี้ก็คือพจน์ที่หก พจน์ที่หกจะมี r เป็นห้า เพราะว่าเรามาจาก r บวกหนึ่งนะ ก็เป็นห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่ง แล้วก็มาคิดเลย มันก็จะเป็น เก้า เลือกห้า เอาจากตัวสูตรนี่แหละ เท่ากับคูณด้วย สอง x ยกกำลัง เก้าลบห้า เหลือสี่ แล้วก็ y ก็จะเป็น สาม y ทั้งหมดยกกำลังห้า หรือง่ายกว่านั้นอีก เราก็พิจารณาค่า y ก็ได้ เพราะ y ตัวนี้ก็คือ r เลย ถูกไหม เวลาเรายกกำลังเนี่ยตัว y ตัวหลังของเราจะเป็นยกกำลัง r ก็จะเป็นตัว r ตัวนี้ เราจะทำอันไหนก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อ เก้าเลือกห้า เก้าเลือกห้าได้เท่าไหร่ เก้าเลือกห้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วก็สองกำลังสี่ได้ สิบหก คูณสิบหก คูณด้วย x กำลังสี่ คูณด้วยสามกำลังห้า สามกำลังห้าได้สองร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ y กำลังห้า ตัวเลขก็เยอะๆหน่อย จริงๆเราไม่ต้องทำถึงขั้นนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเวลาสอบแล้วครูให้ใช้เครื่องคิดเลขได้เนี่ย นักเรียนก็คูณให้มันสุด ให้มันเสร็จเรียบร้อย x กำลังสี่ y กำลังห้า ต่อไปจงหาสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสิบสี่ในการกระจาย อ่า ทีนี้อันนี้ของจริงไม่ได้ให้ b ไม่ได้ให้ y มา ไม่ได้ให้แบบเมื่อกี้ที่เราจะพิจารณาตัว y ได้เลยว่านี่ยกกำลังห้านะ y กำลัง r แต่อันนี้เป็น x ทั้งคู่ x ทั้งคู่มันผสมกันมา เราก็จะต้องใช้ที่เราทำแบบเมื่อกี้เลยนะคะ ในการช่วยหา ก็คือจากเดิมเรามี n เลือก r คูณด้วย a กำลัง n ลบ r กับ b กำลัง r นี่เขียนสูตรกันลืม เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็น สิบ เลือก r ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า r เท่ากับเท่าไหร่ที่จะทำให้ x ยกกำลังสิบสี่ ตัวหน้าของเราก็จะเป็น สอง x ทั้งหมดกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังสิบลบ r อีกทีหนึ่ง ตัวหลังก็จะเป็นลบ สาม x ทั้งหมดยกกำลัง r ถ้ากระจายเรียบร้อยมันจะเป็น สิบ เลือก r ติดไว้ได้ นี่ก็จะเป็น สอง ยกกำลังสิบลบ r คูณด้วย x ยกกำลังยี่สิบลบ สอง r แล้วก็คูณด้วยลบสามกำลัง r คูณ x กำลัง r โอเค เพราะฉะนั้นอยากได้ x ใช่ไหม x ก็มารวมกันมันก็จะเป็น x กำลังยี่สิบลบ สอง r คูณด้วย r เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกัน บวกกันก็จะเหลือ ยี่สิบลบ r x กำลังยี่สิบลบ r จับมาเท่ากับ x ยกกำลังสิบสี่เพราะฉะนั้นเราก็จะกลายเป็น ยี่สิบลบ r เท่ากับสิบสี่ r เดียวของเราก็คือหกนั่นเอง โอเคง่ายไหม เมื่อ r เป็นหกอะไรอะไรก็ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นยังไง ก็คิดเลขได้เลยนะคะ คิดเลขได้เลยในที่นี้ของเราก็จะเป็นพจน์ที่ x กำลังสิบสี่คือพจน์ที่เท่าไหร่ พจน์ที่เจ็ด ที่เจ็ดจะเท่ากับ r เป็นหกบวกหนึ่ง หรือนักเรียนจะเอาบรรทัดสุดท้ายเมื่อกี้นี้มาคิดเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ตรงกับที่เราคิดมาไว้อยู่แล้ว ครูหยิบมาเลยแล้วกัน ก็จะเป็น สิบเลือกหก เรารู้แล้วนี่ว่า r เป็นหก แล้วคูณด้วยสองยกกำลังสิบลบหกเหลือสี่ แล้วคูณด้วยสามลบสามยกกำลังหก แล้วคูณด้วย x กำลังสิบสี่เลย เพราะเราคิดเลขแล้ว แต่ถ้าเราไม่มั่นใจ นักเรียนจะมาคิดก่อนก็ได้ว่า ยี่สิบลบ สอง r สอง r เป็นเท่าไหร่ สอง r เป็นสิบสอง ยี่สิบลบสองคูณหกได้ เหลือแปด แปดกับหกรวมกันเป็น ยี่สิบลบ สอง r ยี่สิบลบสิบสองเหลือแปด แปดกับหกรวมกันเป็นสิบสี่อ่าตรงนะ โอเค แสดงว่าเราคิดมาไม่ผิดนะ สิบเลือกหกของเรามีค่าเท่ากับ เท่าไหร่คะ สิบเลือกหกของเราก็จะเป็นสองร้อยสิบ สองกำลังสี่ของเราเป็นสิบหก แล้วก็สามกำลังหกของเราเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ลบยกกำลังเป็นเลขคู่เพราะนี่ออกมาเป็นบวกอยู่ดีนะ แล้วก็คูณด้วย x กำลังสิบสี่ คิดเลขออกมาได้ เป็นล้านอะสองล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ x ยกกำลังสิบสี่ โอเค อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้เขาแค่ให้เราแสดงเฉยๆว่าจำนวนสับเซตของ A มีสมาชิก n ตัวเนี่ยเท่ากับ สอง ยกกำลัง n ก็คือง่ายๆคือความรู้เดิม มีสมาชิก n ตัว ถ้ามีสมาชิก สาม ตัว สับเซตทั้งหมดก็คือตั้งแต่เลือกมา ศูนย์ ตัว เลือกมา หนึ่ง ตัว เลือกมา สอง ตัว ไปจนถึงเลือกมา สาม ตัว ถูกไหม อันนี้เขาก็จะแสดงให้ดูว่ามันเป็น สองกำลัง n จากใช้ combinatoric ตัวนี้ก็จะเป็น n เลือก ศูนย์ มี n ตัวก็ n เลือก ศูนย์ นี่คือเซตว่าง n เลือก หนึ่ง สมาชิก หนึ่ง ตัว สมาชิก สอง ตัว สมาชิกไปเรื่อยๆ จนถึงสมาชิก n ตัว ไอตัวนี้เราเรียนมาแล้วคือมันบวกกัน ถ้าไล่ตั้งแต่ ศูนย์ ไปบวกไปจนถึง n เลือก n เนี่ยมันจะกลายเป็น สอง ยกกำลัง n นี่สูตรนี้ก็ผ่านมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่มีอะไร จำนวนสับเซตเฉยๆ จำนวนสับเซตต่อไปเลยคือ สอง ยกกำลัง n อ่า ข้อนี้ อ้าว ข้อนี้ ข้อนี้ยังไม่ได้ทำเลย ข้อนี้ไม่ได้ทำเลย ดูข้อนี้นะคะ จงหาพจน์ที่ไม่มี x ในการกระจาย ตัวนี้พจน์อะไรไม่มี x ในการกระจาย ตัวนี้เราก็ลองดู น่าจะมีแหละ เขาให้มาขนาดนี้ n เลือก r พจน์ที่เท่าไหร่ไม่รู้ n เลือก r นี่พจน์ทั่วไป n เลือก r ของเราจะได้จาก a กำลัง n ลบ r คูณด้วย b กำลัง r นี่จำได้นะ พอ n เลือก r ในที่นี้ก็จะเป็น แปด เลือก r คูณด้วย x กำลังสามทั้งหมดยกกำลัง แปด ลบ r คูณด้วย ลบหนึ่งส่วน x ทั้งหมดยกกำลัง r จัดรูปกระจายให้เรียบร้อยก็จะเป็น แปด เลือก r คูณกับ x ยกกำลัง แปด สาม ยี่สิบสี่ ลบ สาม r คูณด้วย ลบหนึ่งยกกำลัง r แล้วก็คูณด้วย x ยกกำลังลบ r นั่นเอง x ย้ายขึ้นมาเป็นกำลังลบหนึ่งแล้วก็ยกกำลัง r อีกทีนะงั้นจัดรูปออกมาก็เป็น แปด เลือก r คูณด้วยลบหนึ่งยกกำลัง r แล้วก็ x ไว้ด้วยกัน x กำลัง ยี่สิบสี่ ลบ r ลบ สาม r ลบ r อีกทีกลายเป็น ยี่สิบสี่ ลบ สี่ r ต้องการอะไรนะ ต้องการพจน์ที่ไม่มี x พจน์ที่ไม่มี x หมายถึงอะไร หมายถึงพจน์ที่ x ยกกำลังศูนย์ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ของเราก็จะเป็น x กำลังศูนย์เท่ากับ x ยกกำลัง ยี่สิบสี่ ลบ สี่ r ยี่สิบสี่ ลบ สี่ r เท่ากับศูนย์ นั้น สี่ r เท่ากับ ยี่สิบสี่ r เดียวก็เท่ากับ หก r เดียวเท่ากับ หก ก็แปลว่าเราต้องการหาพจน์ที่ เจ็ด หรือหาพจน์ที่ r เป็น หก นั่นเอง เอาแทนเลย แทนค่าตามตัวนี้เลย เพราะเราคิดมาจากตัวนี้นะ ถ้าเราคิดไม่ผิดนะ มั่นใจนะ โอเค แทนเลยก็จะเป็น พจน์ที่ไม่มี x ของเราจะเป็น แปด เลือก หก คูณด้วย ลบหนึ่ง ยกกำลัง หก แล้วก็คูณด้วย x กำลัง ยี่สิบสี่ ลบ สี่ คูณ หก หก สี่ ยี่สิบสี่ อ่ะ หมดไปไม่มี x นั่นหา แปด เลือก หก แปด เลือก หก มีค่าเท่าไหร่ แปด เลือก หก ก็เท่ากับ แปด เลือก สอง แปด เลือก หก มีค่าเท่ากับ แปด เลือก สอง ก็จะเป็น แปด คูณ เจ็ด ส่วนด้วย สอง คูณ หนึ่ง ก็ลบหนึ่งยกกำลังหกได้หนึ่ง แล้วก็คูณด้วย x กำลังศูนย์ เพราะฉะนั้นนี้คูณออกมาได้ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด พจน์ที่ไม่มี x ก็คือ ยี่สิบแปด นั่นเองนะคะ เบื้องต้น เดี๋ยวมันจะเอาไปใช้ในเรื่องของการประยุกต์หาค่าของทศนิยมต่างๆอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาต่อคราวหน้า สวัสดีค่ะ